สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับ เย้ วันนี้นะครับผมก็ตอมกลับมาแล้วนะจ๊ะก็ กลับมาหลังสงกรานต์แบบเต็มตัวเราจะมาทำการ React กันต้อนรับปีใหม่ Thailand นะครับผมเราประเดิมด้วยเพลงแรกเลยนะจ๊ะที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น T-pop เหรอเป็น วงในไทยดีกว่าที่ เราอยากจะมาสนับสนุนให้ทุกคนหันมาฟังเพลงไทยกันบ้าง เราก็อยากเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่ให้ทุกคนรู้จักเพลงไทยมากขึ้นนะครับผม โอเคครับผมนี่ก็คือเป็นเพลงใหม่ของวง TERRA นะครับทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ เห็นโปสเตอร์แบบเปิดตัวกันแบบดูแบบเหมือนจะ dark dark นิดนึง แต่ไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะจ๊ะ ไปกันเลย
We back.
โอ๊ยเปิดมาเหมือนอีจีเลยอะ
Bad bitch coming for ya. Y'all ready for this? Oh, here we go. I don't wanna be your toy, so don't play me, boy. Yeah, all my ladies make some noise. 'Cause boy, I'm not your toy. ก็แล้วแต่จะคิดถ้าจะว่าฉันบ้างทำเป็นหวานเสน่ห์เหมือนกับเจ
เออ เออ
I don't like it ค่ะอ้อทุกความรู้สึกมันจบไปแล้ว
คนนี้สวยชอบคนนี้
ไม่ต้องตอแยจะไปไหนก็ไปได้โปรดอย่ามางอแง Baby, I know everything you have done. ไม่ต้องมาตอแยให้ฉัน
ช่วงตรงนี้น่าจะมีการเปลี่ยนทำนองเนาะแบบ
ไอ้เรื่องที่แล้วก็แล้วไปละกันแค่นี้ฉันไม่ไหมเพราะงั้นเธอฉันไม่ต้องการ
ช้าๆอย่างเงี้ยน่าจะ work มาเปลี่ยนตรงนี้
Me so bad ไม่เอาอีกแล้วลองคิดว่าเธอดี แบบนี้มันก็แค่ทั่วไป
สวย costume production สวยมากเลยอะ
Don't do me like that. I'll tell you why. เพราะฉันรู้ทุกอย่าง 'Cause boy, I'm not your toy. Oh baby, go away. เพราะฉันรู้แล้วว่าเธอมันกระจอก
ดู
I have nothing to say. Baby, go away, go away, go away, yeah.
คนนี้เหมือนจะเป็น center แน่เลย หน้าคือแบบ
เพราะฉันรู้แล้วว่าเธอแค่มาหลอก
fierce มาก
ฉันไม่อยากได้แบบเนี้ย Baby, go away, go away, go away, yeah. พอแล้วค่ะ ไม่เอาอีกแล้วค่ะ ก็เบื่อ เรื่องเดิมๆปัญหาเดิมๆก็เบื่อ
เออแรปนี้ดีแรปนี้ดี
พูดมาอีกร้อยทีแต่ฉันก็ไม่เชื่อหรอกเธอมันคนใจดำเตรียมตัวไปชดใช้กรรม
แรปนี้ดี
Don't say you're sorry just when you want me เธอไม่ต้องแกล้งทำเป็นตัวเป็นคนดี เพราะฉันเข็ดแล้ว
เสียง background มันน่าจะมีเปลี่ยน
no more อีกแล้ว
mood บ้างเนาะ
baby, please go away. Hurt me so bad ไม่
ชอบชอบชอบ
เอาอีกแล้
ชอบการที่เปลี่ยนจากเร็วมาเป็นช้าแต่
วลองคิดว่าเธอดี
เร็วๆมัน
แบบนี้มันก็แค่ทั่วไป Don't do me like that.
คือสวยอะแบบเขาเรียกว่าอะไรเนื้อ
I'll tell you why.
beat มัน สวยอยู่นะ
เพราะฉันรู้ทุกอย่าง 'Cause boy, I'm not your toy.
Oh baby go away เพราะฉันรู้แล้วว่าเธอมันกระจอก I have nothing to say baby go away go away go away Boy I'm not here to play เพราะฉันรู้แล้วว่าเธอแค่มาหลอกฉันไม่อยากได้แบบเนี้ย Baby go away go away go away
ไหนดูดิท่อนนี้จะมีอะไร โอ้ยชุดว่ายน้ำ บอดี้สูท โอ้จบแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ MV Not Your Toy ของวง TERRA นะครับผมก็เป็น วงหนึ่งที่เพลงดี แต่มันจะมีความ beat ตอนช่วงท่อนหนึ่งกับท่อนหลังฮุกอะมัน น่าจะเล่น beat ได้เยอะกว่านี้เนาะถ้าเล่น beat ปุ๊บจะปัวมากเลยนะ เพราะ ท่อนจำมันก็คือท่อนไม่รู้นะแต่ไม่คิดว่าท่อนจำมันคือท่อน go away go away go away yeah เนี่ยก็คือเลิศอยู่นะ แต่คือเขาเรียกว่าอะไรอะ เพลงดีแล้ว ถ้าเต้นดีละแต่คือ ทำไมไม่ค่อยจำ ไม่ค่อยมีภาพจำเท่าไหร่แต่ถามว่าดีไหมก็ได้นะได้อยู่ ถ้าปรับเรื่องบีทให้มันติดหูแบบติดหูมากขึ้นเนี่ยน่าจะปังมากๆเลยเป็นอีกวงหนึ่งที่ นี่คิดว่าคน ศิลปินความสามารถมากเลยนะเพราะว่าดูจาก acting inner ก็คือสวยทุกคน แรปก็ดีทุกคน มันน่าจะมีแบบหลายอารมณ์ตอนนี้คือเพลงมีอยู่3อารมณ์ก็คือมีอารมณ์ก่อนฮุก ก่อนตอนแรกเป็นแบบเร็วๆมาที่2ก็คือเป็น ช้าแล้วก็มาสุดท้ายที่ก่อนจบก็คือเป็นแบบ dance break ใช่ไหมแต่ไม่รู้สึกว่า ถ้ามันเล่นบีทได้เยอะอีกประมาณพอสมควรอ่ะมันจะ ปั๊วมันจะปังมากนะจ๊ะโอเคแต่ทำไมรู้สึกว่าเป็นการ ค่อยๆขยับที่ดีละของวงการ T-pop วงการประเทศไทยของเรานะครับเป็นที่อะไรที่น่าจับตามองนะจ๊ะมีใครมีความคิดเห็นเดียวกับตังเมไหมหรือว่ามีความคิดเห็นแตกต่างกันไปเราไม่ว่ากันนะครับผมเราติเพื่อก่อนเนาะโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ถ้าชอบ React นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตังเมด้วยนะครับผมแล้วใครอยากให้มา React T-pop อีกหรือว่า วงของประเทศไทยนะครับผมบอกตาเมเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะจ๊ะบางทีตาเมก็ไม่ค่อยได้ตามนะจ๊ะยังไงก็หลังไมค์เข้ามาได้นะครับผมโอเคครับตาเมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ตาเมด้วยนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วจ้า Go away go away go away yeah.